มาเติมแคลเซียมให้กับลูกรักกันดีกว่าค่ะพอเว้าถึงแคลเซียมหลายคนก็สิคิดพ้อกระดูกฟัน และก็ความสูงมันบ่ค่ะแล้วแคลเซียมร้านพี่แฮมก็มีหลายราคาหลายขนาดตามมาเบิ่งเลยค่ะ ตัวแรกก็คือแคลซีนเป็นแคลเซียมอัดเม็ดที่อยู่ในรูปแบบของเม็ดอมขบเคี้ยวแทนขนม รสชาติอร่อย ถูกใจเด็กน้อยค่ะหนึ่งเม็ดมีแคลเซียมตั้งห้าสิบมิลลิกรัม ถ้าลูกเฮากินห้าเม็ดก็เท่ากับว่าลูกเฮากินนมมื้อละกล่องหรือมื้อละแก้ว ประหยัดไปตั้งหลายเด้อค่ะ เหมาะสำหรับเด็กน้อยอายุปีกว่าจนถึง แปด ปีที่กินนมหน่อยแล้วก็บ่มักกินนมค่ะ มีทั้งหมดสี่รสรสนมรสส้มสตรอเบอรี่แล้วก็โกโก้กระปุกละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งร้อย เม็ดเคี้ยวเด้อค่ะ และแคลเซียมชนิดกลืนสำหรับเด็กน้อย แปด ปีขึ้นไปจนถึงผู้ใหญ่ค่ะ อันแรกคือแคลดีแม็กสี่ร้อย หนึ่งเม็ดมีแคลเซียมตั้ง สี่ร้อย มิลลิกรัมค่ะ และแคลดีแม็กหกร้อย คือ หนึ่งเม็ดเขามีแคลเซียมตั้ง หกร้อย มิลลิกรัมนั่นเอง แล้วสองตัวนี้เขาสิเข้มข้นเด้อค่ะ เหมาะสำหรับลูกเฮาที่อยู่ในวัยปีทองก็คือวัยเร่งสูงของลูกเฮาโดยเด็กน้อยผู้หญิงจะเริ่มที่อายุ เก้าถึงสิบสาม ปี หรือก่อนมีรอบเดือน น้องเขาสามารถสูงได้ปีละ หกถึงสิบเอ็ด เซนเลยเด้อค่ะ โดยเด็กน้อยผู้ชายสิเริ่มที่อายุ สิบถึงสิบหก ปี เต็มที่บ่เกิน ยี่สิบ ปีค่ะ และวัยปีทองลูกเฮาสิต้องการแคลเซียมมื้อละ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมค่ะ ถ้าเฮาให้ลูกกินแคลเซียม หกร้อย มื้อละ สอง เม็ดก็สิพอดีกับลูกเฮาต้องการค่ะราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาท มี หกสิบ เม็ดค่ะ แคลดีแม็กสี่ร้อยราคา สองร้อยสี่สิบแปด บาท มี หกสิบ เม็ดค่ะ สินค้าทุกตัวมีอย.มีฮาลาลวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็เบิดอายุ คุณแม่สบายใจได้เลยนะคะ